ใครจะคิดว่าร้านคาเฟ่และร้านราเมงจะมา collab กันได้ และนี่เป็นครั้งแรกเลยทำให้เกิดเมนูราเมงข้าวซอยแบบจุ่มขึ้นมา พอเห็นว่ามีการ collab แก๊งเฮียเป้าก็รีบมาลองกันและคอนเซปต์คืออะไรหรอ
เลย
คอนเซปต์ของเราก็คือการเอาสองเอกลักษณ์ของสองร้านมาผสมกันค่ะ
คะ
ก็คือข้าวซอยชูใจก็อีซังราเมงแล้วก็เลยไปคุยกับเชฟค่ะว่าพอจะทำยังไงให้ราเมงแล้วก็ข้าวซอยมาผสมผสานกันได้แล้วเป็นซึเคเมงข้าวซอยค่ะ
ใจ แล้วค่ะ ก็เลยออก
จะมีอีกสองเมนูค่ะทงคัตสึราเมงแล้วก็จะมีตัวบะหมี่เย็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวขายดีของอีซังแล้วก็จะมีตัวชาไทยใจฟูของชูใจค่ะ ไปวางขายที่อีซังราเมงด้วยค่ะ
พูดขนาดนี้ก็เลยต้องลองสักเซตไปเลยส่วนตัวก็ชอบราเมงของอีซังอยู่แล้วและยิ่งได้มากินที่ชูใจก็เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบ
ส่วน และ
และตัวบะหมี่เย็นก็จะมีความแบบหอมกลมกล่อมของน้ำแต่ที่แนะนำอยากให้ทุกคนลองเลยก็คือซึเคเมงข้าวซอยเซตหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้
แบบ ซุป คือเซต
และที่ชอบมากๆก็คือน้ำซุปข้าวซอยที่จะมีกลิ่นของวาซาบินิดนึงแต่ละเมนูแบบนี้แล้วก็อยากรู้ว่า
และ เห็น
inspiration อะไรถึงเกิดขึ้น
จริงๆเรามองว่าในขอนแก่นเนี่ยมีแบรนด์ที่แบบแข็งแรงและสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะเลย เราก็เลยอยากให้เกิดการ collab ขึ้นมา แต่ว่าให้อีซังเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเรามีเอกลักษณ์คล้ายๆเมนูของเราก็สามารถที่จะแบบค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นในการผสมผสานกันได้ค่ะ
กัน
ก็เลยออกมาเป็นการ collab กันครั้งนี้ค่ะ
ถือเป็นการ collab ที่พิเศษมากๆเลยทุกคน ก็ใครจะคิดว่าคาเฟ่กับราเมงจะไปคู่กันได้บอกว่าเซตนี้คือมีแค่
จะ
สาม เดือนนี้เท่านั้นเด้อให้แวะไปลองกันดูได้กับร้านอีซังและร้านชูใจที่อยู่โนนม่วงเลยนะ
อยาก